ปะโถ <laughs> นอนนะลูก
ไปหามาม่า
มามาไงครับ
อยากไปอยากเดินหามาม่า
ที่ไหนอะ
ก็ในบ้านนี่ไง
มาม่าบอกวิวทะเลเนี่ย โอ้ ไป
ว้าวน้ำทะเล
ใช่
ว้าว
เป็นไง ครับ เป็นไง มาม่าจะเข้าไปละ
นู่นนู่น น้ำทะเลกว้างมากเลยโอ้โห ดูทางด้วยนะ
ทำไมน้ำมันเยอะอ่ะ
โอ้นี่เลยน้ำอ่ะ
ทำไม
มาก
น้ำมันเยอะ
เราเล่นริมริมไงลูก
ว่ายน้ำแล้ว
มานี่มาเปลี่ยนนี่มาเปลี่ยนนี่
วู้ฮู้
หืม ใช่
อันนี้ดูเนี่ย
เออเดี๋ยวหาก่อนว่ามีไหมอ่ะอันนี้มีตรงไหนดูดิอันนี้อันนี้ อืม อันไหนแผ่นไหนดูดิ รูปอะไรครับ
รูปเสืออันนี้ก็ใช่รูปเสือนะเนี่ย
อืมลองดูซิหมุนดูซิใช่ไหมหมุนดูซิ
ได้นี่ได้
ใช่แล้วเก่งมากเลยฮะ
เป็นยีราฟเนี่ย
ฮะ
ยีราฟเนี่ยที่มันเป็นยีราฟเนี่ย
เดี๋ยวหากันนะว่ามีไหม
อันนี้คืออันนี้
ใช่
อันนี้คืออะไรเนี่ย
หกเหลี่ยมครับเออแปดเหลี่ยมปะ แปดเหลี่ยมนะมีรูปทรงต่างๆนะ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม
เอามัน
หกเหลี่ยมแปดเหลี่ยม สี่เหลี่ยมคางหมู
ที่มันเป็นอันนี้มีไหนล่ะ
วงรีอันนั้นสแควร์
ที่มันเป็นอย่างนี้มีไหนล่ะ
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
อย่างนี้
หาสิมีไหม
ฮะ
ลอย
ลอยมา
ลอยลอย
ตีขา ตีขาตีขาเออ นี่ป๊าป๊าสอนให้ก่อนก่อนนี้ บีบขามาบีบขามา เก่งมากเอ้ย ตีขามาลอยตัวมา โอ้โห
อ้าว
ยิ้มหวานชูสองนิ้วโอ้โห ดูดูน่ะเก๊กเก๊กไหวแล้วแล้วโอ้โห
โอ้
บ้านหามาม่าไปโอ้โหลอยตัวเป็นแล้วดีดขาเป็นแล้วโอ้โห
โอ้ ย อ้าวนึกว่าจะกระโดดลงไปเลย
อึ๊บตึง โอ้โห กระโดดมาตรงๆนั่นแหละ กระโดดเอากระโดดเอาขาลงมาเองเลย ให้ป๋าจับอีกทีไหม เออนั่นแหละ โอเคโอเคไม่ต้องจับแล้วจวนใช่ไหม ไม่ต้องจับใช่ไหม ฮะ โอ้โหเก่งจังเลยจะพัดบอก โอ้โหดีดขาด้วยสิ โอ้โห เออถูกต้องใช่แล้วกั้นหายใจในน้ำ เออว่า เอาใหม่ทีนี้เอาใหม่นะตัวเองถ้าจะลงมาต้องกั้นหายใจก่อน
ป๊าป๊าคอยระวังจับ
อ่าเดี๋ยวป้าคอยระวังเอง มาเลยครับ
ป๊าป๊ามาตรงสไลเดอร์นี่ เอามืออย่างนี้
โอ้ย
เอาไว้แล้ว เอาเลย
กระเบื้อง เดี๋ยวกินข้าวกันเด้อ
ใช่ สั่งกับข้าวแล้วนะ
มาลงนี่
ไม่อยากให้มันไหลไปในน้ำนู่นน่ะ
มากับป้าอุ้ม มาป้าอุ้มไป หันหน้ามาทางหมาสิ สองมือสอง
มาม่าพูดมามาหามาม่า
มาครับเนี่ย
พรุ่งนี้เราจะไปเที่ยววัดนู้นนะ เขาตะเกียบนะ
วันนี้หลุดไปใส่ใน
เอาเลยเอาเลยครับ
ใส่เอาใจใส่ในเนี่ย
อืมอืมเอาเลยครับ ตรงกลางนี่ทำเป็นไง ตรงกลางนี่ทำเป็นไง เป็นแหลมแหลมไหม
จะจำแบบ
เอาเป็นแหลมแหลมไหม
ไม่ต้องทำแล้ว
อ๋อไม่ต้องทำอ่าโอเคทำเองอ่ะ มาต่อ ค่อยๆประกบไป มันจะหนา ไม่หลุด คนด้วยนะครับ ก่อนเอาปลาดูคนด้วย เดี๋ยวอ่ะ
ให้กินต่อประสาทไปนะ ว้าวป๊ามานี่ป๊าป๊ามานี่ไม่ต้องบายบายมานี่ไม่ต้องบายบายไป ต้องบายบาย
มามามากับป๊า
ไม่ต้องบายบาย
มามามาป๊าไม่ได้ไปเล่นอะไร
ให้ป๊า
ป๊าไม่ได้ไปลอยคอน้ำทะเลโต้คลื่นแล้วเหรอตรงกลางนู่นน่ะ เอายังไงตอนนี้เอายังไงเอา
ก็จะมาจัดตายดิ
แล้วทำไมเล่นกับมาม่าสิ
อยากเล่นกับป้าอะป้า
อันนี้ก็ก่อสิก่อสิ
อย่าแล้วเนี่ย
เอาก่อเป็นเหมือนป๊าป๊าเมื่อกี้สิ
โอเคโอเค โอเคโอเค
โอเค let's go มามือก่อนป่ะ เดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวตลาด ซื้ออะไรมากินในห้องดีกว่าป่ะ เดี๋ยวจะนั่งนี่นะครับ
ป้าอยากให้มามาอุ้ม
พี่กิมอยากอุ้มอ่ะอุ้มได้ไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้
ทำไมไม่ได้อ่ะ
โอ้ไปทีไหม
จับตลอด
กูไปต้องความให้ช่วยครับ
โอ้โห มีผู้ร้ายอยู่หลังแล้วมั้งยิงเลย
ทีมกู้ไปต้องความให้ช่วย อยากอยากไม่อยาก
บายบายทะเลก่อนนะสวยไหม
นั่นน่ะ
แล้วทำไมถึงอยู่ท่านั้น ฮะทำไมถึงอยู่ท่านั้น
ท่าก็ไม่ได้
ทำไมถึงอยู่ท่านั้นบอกก่อน
เพราะมันเป็นรถตำรวจ
อะไรนะ เล่นกับลูกสนุกไหมคะหันหน้ามาทางนี้
เดินมา มาม่าเดินมาหาเจ้าช่วยจับเรื่องไหน
ตรงนั้นครับ ข้างหลังล็อบบี้
มาเรียกแกมาไปไป